คุณเข้าใจว่าการไปปฏิบัติธรรมมันจะทำให้คุณพ้นทุกข์ใช่ไหม คุณคิดว่าสิ่งที่คุณไปทำเนี่ย ไปนั่งสมาธิไปดูลมหายใจหรือไปฝึกอะไรบางอย่างแล้วจะทำให้คุณมีสติ มีสมาธิและมีปัญญาใช่ไหม คุณเข้าใจว่าเส้นทางนั้นจะทำให้คุณหลุดพ้นใช่ไหม คุณกำลังคิดผิดนะครับถ้าหลุดพ้นน่ะ เจ้าชายสิทธัตถะหลุดพ้นไปตั้งนานแล้วนะฮะตอนพุทธเจ้าท่านเลิกกระทำทุกอย่างเพราะนางสุชาดาเตือนสติแล้วพุทธเจ้าก็เกิดเกิด ปัญญาขึ้นมาเกิดความเข้าใจชนิดเฉียบพลันนะฮะพระองค์จึงออกเผย แพร่โมกขธรรมด้วยการเทศนาสอนธรรมะ โดยนะฮะ โดยมีวิธีการของพระองค์เองคือการพูดกระแทกลงไปสู่ใจนะฮะ เพื่อจะให้ สาวกนี้ได้เห็นอะไรบางอย่าง เห็นความโง่ความหลงของตัวเองนะฮะในขณะฉับพลัน เพราะฉะนั้นทุกวิธีการที่เราไปกระทำ ไปปฏิบัติเอาตัวตนไปเป็นทางนั้นคิดเอา ไปทรมานขันธ์ห้าไปกักขังจิตวิญญาณเพื่อจะให้มัน รู้อยู่ตลอดเวลานะฮะ นั่นแหละ พวกคุณกำลังหลงทาง อ่าพุทธเจ้าไม่ได้สอนแบบนั้น นะครับอาจารย์วิทย์ไม่ได้สอนแบบนั้นผมสอนให้คนมีปัญญาให้เข้าใจว่า ทุกอย่างบนโลกใบนี้มันไม่เที่ยง สิ่ง สิ่งเหล่านี้มันเกิดดับมันเป็นไตรลักษณ์อ่านะฮะ คุณจะต้องเห็นอีกด้านหนึ่ง อยู่ในตัวตน ร่างกายของคุณนั่นแหละ อ่าอะไรนะเขาเรียกว่ากว้างคืบยาวศอกอะไรอะ อ่าหนา หนาคืบเหรอ กว้างศอกยาววาอะไรผมพูดไม่เป็นนั่นแหละ คุณจะต้องเห็นรูปกับนามตัวนี้ให้ได้มันไม่เคยมีเรานะ เมื่อไหร่คุณไม่เห็น คุณก็จะออกแสวงหา ไปกระทำทั้งหมดเลย มันเป็นสิ่งที่หลงทางนะฮะผมจะบอกเราหลงไปหมด เพราะความไม่รู้ไม่มีใครสอนเรานะฮะแล้วหลังจากนั้นคุณจะเอาอะไรมาครอบคุณหมดเลยเอาศีลเอาพิธีกรรมเอาสมาธิเอาครูบาอาจารย์มาครอบไว้หมดเลยจนคุณไม่เป็นอิสระนะฮะสร้างวิบากให้จิต ให้ใจ นะฮะเข้าไปหลงรู้อยู่นั่นนะไปจับตัวรู้นั่นนะนะฮะมันก็เลย ไม่เห็นความจริงเข้าไม่ถึงธรรมชาติที่แท้จริงนะฮะเพราะมันถูกบดบังด้วยสัญญาสังขารวิญญาณความหลง นะครับ อืมมันเป็นอย่างเงี้ยคนบนโลกไปเนี่ยมันคิดว่าการปฏิบัติแล้วมันจะสิ้นทุกข์พ้นทุกข์ มันมีแต่จมดิ่งลงไปนะฮะ